สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการ register user ละกันนะครับ เวลาที่เราเล่นธีม 20 ธีมนี้เป็นธีมมาตรฐานนะครับ ชื่อว่าธีม 2012 เนี่ย เวลาเราเล่น WordPress ครั้งแรกๆเนี่ย เรางงไหมครับว่า เฮ้ย เราจะสมัครสมาชิกตรงไหนวะ ผู้ใช้ใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เฮ้ย ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย สมัครสมาชิกตรงไหนวะ สงสัยไหมครับ เดี๋ยวเรามาย้อนกลับที่ WordPress ก่อนนะครับ วิธีการเปิดนะครับ การสมัครสมาชิกเนี่ย เราต้องล็อกอินแอดมินก่อนนะครับ เราจะไปตั้งค่าของนะครับ เดี๋ยวผมล็อกอินแอดมินก่อนนะครับ ปึ้ง เบื้องต้นนะครับ เช็คว่า User เนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้หรือเปล่านะครับ เราจะต้องติ๊กตรงนี้ครับ Membership นะครับ ติ๊กคำว่า anyone can register คือเปิดให้สมัครสมาชิกว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ตั้งกฎพื้นฐานไว้ว่าผู้ใช้ใหม่เนี่ย default เป็นแบบไหน subscriber นะครับ ก็คือผู้มาลงทะเบียนติดตามนะครับ อ่านข้อมูลใน website ของเรานะครับ พอเราคลิกปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเรามาที่หน้า website นะครับ เดี๋ยวผมล็อกเอาออกกันนิดหนึ่งนะครับ มาที่หน้า website ปุ๊บเนี่ย ผู้ใช้วิธีแรกนะครับ คือเขาก็จะล็อกอินผ่านอย่างนี้ ไปที่หน้าล็อกอินนะครับ ก็จะมีปุ่ม register เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราติ๊กไว้ที่หลังบ้านนะครับ เราก็สามารถกด register แล้วก็สมัครสมาชิก username ได้ password ได้ แล้วก็ register ได้ โอ้โห นะครับ รู้สึกมันใช้ยากไหมครับ มันจะดูใช้ยากนิดนึงนะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งทำให้ใช้ง่ายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมกลับไปหน้าแรกเพื่อที่จะเข้าไปที่แอดมินนะครับ นี่คือวิธีนี้วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะกลับไปที่หน้าแอดมินนิดหนึ่งนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ widget ช่วยนะครับ ไปที่ Appearance Widget นะครับ แล้วก็เอาตรง Meta นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ save นะครับ ผมมาดูหน้าแรกนะครับ หน้าที่ผมใช้ sidebar นะครับ ก็จะตรงนี้มี Meta อยู่นะครับ ก็มี Login Logout นะครับ แต่มันมีแถม Entry RSS Comment แถมมาด้วยนะครับ สมมติเรา log out ออกนะครับ เป็นเสมือนกับผู้ใช้ทั่วไปเข้ามา website ครั้งแรก เขาก็จะเห็นปุ่ม Register สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ตรงเรื่องภาษาอังกฤษเราค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทีหลังตาม plugin ที่ผมเคยแนะนำนะครับเราก็สามารถสมัครสมาชิกได้ตัวนี้คลิกขึ้นมา แล้วก็มาหน้านี้นะครับ สังเกตรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเลย มีวิธีง่ายกว่านี้ไหมนะครับผมแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ เป็นวิธีที่basic basic ง่ายๆนะครับก่อนอื่นผมล็อกอินเข้าแอดมินก่อนนะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเป็น plugin ที่ชื่อว่า Login with Ajax ครับ คือมันคือการทำ login แหละครับ แต่ว่ามันมี with Ajax คือว่าคอนเซปต์ของ Ajax คือมีการดึง JavaScript มาช่วยในการรับข้อมูลส่งข้อมูลนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่ต้องเปิดหน้าใหม่นะครับ เทคโนโลยีของ Ajax เราคุ้นเห็นและเห็นชินตามากสุดเวลาที่เราเข้า Gmail เข้า Hotmail อะไรพวกนี้ครับ เวลาเราเปิดดูอีเมลสังเกตไหมครับว่ามันไม่ได้เปิดหน้าใหม่อะไรเลยนะครับ มันการดึงข้อมูลมานะครับ ก็คือใช้ Ajax นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับมีคนดาวน์โหลดประมาณ 200,000 กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็มี 5 star เนี่ยสูงนะครับ1 star เนี่ยต่ำนะครับ โอเคเลยดีเลยนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สร้างล็อกอินได้ สมัครสมาชิกได้นะครับ มีระบบลืม password นะครับ ตัวที่น่าสนใจคือว่าเวลาที่ผู้ใช้ล็อกอินแล้วเนี่ย ให้เขา redirect ไปที่หน้าไหนที่เราต้องการได้ อาจจะ redirect ไปหน้า ชื่อบัญชีของเขา หรือว่าเป็นหน้าแรก หรือว่าเป็นหน้าสินค้าหรือบริการอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับรองรับการแปลงภาษานะครับ มีเรื่องของ security อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เราจะเอาปลั๊กอินมาใช้เราก็ต้องติดตั้งมันก่อนเท่านั้นเองนะครับ ไปที่ plugin add new นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อปลั๊กอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ search นะครับ แล้วก็เลือกทำการติดตั้ง activate ไปนะครับ พอดีผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมแค่ไป activate มันเท่านั้นเอง แล้วก็เลือก activate with Ajax นะครับ ก็จะได้ปลั๊กอินมาใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่ามันก็ไปที่ setting นะครับ หรือไปที่ setting แล้วก็ login with Ajax ก็ได้ครับ มันก็จะมี ค่าปกติอะไรมากมายนะครับ สมมติเราจะตั้ง redirect นะครับ เราก็สามารถตั้ง redirect ได้นะครับ default มันอาจจะเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็เราจะตั้ง redirect ได้ หรือเราจะตั้ง redirect เฉพาะ user สิทธิ์ user ในแต่ละประเภทได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ หรือว่าเวลา log out แล้วให้ลิงก์ไปหน้าไหนก็ได้นะครับมาค่อนข้างตั้งได้ แล้วก็มีเรื่องของ notification setting เรื่องของการแจ้งข้อมูลนะครับ สามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้นะครับ เวลาเราจะแจ้ง user password ให้กับผู้ใช้นะครับ เป็นการ setting ง่ายๆ โอเค คราวนี้เวลาใช้งานใช้งานยังไงนะครับ เรามาดูหน้าแรกของเรา ปุ่มนี้เป็น widget มาตรฐานของมันนะครับ เราก็จะไม่ใช้ เราจะใช้ยังไงเรามาดูนะครับ เราก็ไปที่ appearance แล้วก็เลือก widget นะครับ widget ก็คือ widget เนี่ยจะทำงานคู่กับ sidebar นะครับ นี่คือ sidebar เราจะเอา widget ไปวางบน sidebar นะครับ เพื่อที่จะเป็นการทำงานง่ายๆนะครับ เป็นคอลัมน์ผมลบของเก่าออก พอเราลง plugin นะครับLogin with Ajax แล้วมันจะมี widget อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Login with Ajax เข้ามานะครับ ก็แค่เราใส่เข้าไปครับ นะครับ เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ปรับค่าอาจจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วแต่เราตัวนี้เป็นค่าตัวแปรนะครับ ก็อย่าไปเปลี่ยนมันนะครับ สวัสดีชื่อใครก็แล้วแต่ โชว์ profile link ไหมมีปุ่ม recover password ไหมอะไรก็แล้วแต่ template นะครับ แล้วก็ save ไป คราวนี้เรามาดูผลลัพธ์ครับ เราไปที่หน้าแรกของเรานะครับ ดูผลลัพธ์ ก็จะมีหน้าโปรไฟล์แล้วก็รูปของเราแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีสามารถคลิกเข้าไปโปรไฟล์ของเราได้ แล้วก็หรือ log out ได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่สวยเนี่ยเราไปค่อยไปปรับ CSS ของเราอีกทีนึงนะครับ สมมุติผมจำลองว่าเป็นผู้ใช้ใหม่เข้ามา website เราครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะเห็นปุ่ม login ตัวนี้เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นปุ่มสมัครสมาชิกใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ใช้อยากสมัครสมาชิกใหม่ก็แค่กด register อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้ใส่ password ผมใส่ตัวนี้นะครับ แล้วผมใส่อีเมลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดีกว่า ผมจำอีเมล ตัวเก่าไม่ได้นะครับ เอาตัวนี้ โอเคนะครับ แล้วก็กด register เข้าไปนะครับ มันก็ทำการเก็บข้อมูลนะครับ register complete แล้วก็ให้เช็คอีเมลของคุณนะครับ แล้วก็ปิดไป คราวนี้เราก็มาเช็คอีเมลของเราครับ ครับ มันก็หลังจากที่เราไปเช็คอีเมลแล้วก็ได้ user password มาแล้วนะครับ เราก็จะเอา user password มาใส่ในช่องนี้ของเรานะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดใคร test ใน localhost แล้วไม่ได้อีเมล ก็เพราะว่า localhost อาจจะไม่มีตัวส่งอีเมลนะครับ แต่ถ้าเรา test บนเซิร์ฟเวอร์จริงก็จะใช้ได้นะครับ เราก็กด login เข้าไปนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ เป็นวิธีการสมัครสมาชิกง่ายๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าการทำงานของมันเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิดหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเข้าหน้า www-login หน้านี้นะครับ มันก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยรู้สึกคุ้นตานะครับ แล้วก็ง่ายในการใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ไขได้ง่าย แล้วก็โดย ข้อมูลของ สมาชิกเนี่ยก็จะอยู่ในฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอาไปใช้ต่อในเรื่องของระบบฟอรัมหรือว่าระบบ ถามตอบนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไป หรือว่าระบบอื่นๆในอนาคตได้นะครับสำหรับเรื่องการใช้งานนะครับปลั๊กอินที่ชื่อว่า Login with Ajax จบเพียงเท่านี้ครับ อ๋อเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้แบบ Social Login นะครับ ผมก็จะแนะนำปลั๊กอินตัวนี้แล้วกันนะครับ ชื่อว่า Social Login เวลาเราจะใช้ Facebook Google หรือ Twitter ในการ Login ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมี สอนการใช้งานง่ายๆนะครับ มีการดาวน์โหลดตั้ง 300,000 กว่าครั้งนะครับ มี 5 star สูงมากนะครับ แล้วก็มี คือเนื่องจากการใช้ Social Login เนี่ยเราต้องไปขออนุญาตทาง Facebook Google แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับ เพื่อเอาคีย์มาใส่ใน ปลั๊กอินของเรา ซึ่งในปลั๊กอินตัวนี้ของ Social Login จะสอนวิธีการสร้างคีย์ด้วยนะครับ ก็จะง่ายในการนำมาใช้นะครับสำหรับเรื่องปลั๊กอินสอนการล็อกอินนะครับง่ายๆด้วยปลั๊กอินที่ชื่อว่า Login with Ajax จบเพียงเท่านี้ครับ สงสัยอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาได้ที่ forum.warrior.com ครับ สวัสดีครับ